นะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่น โยนสระนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็จะไม่ชัดนะครับเนื่องจากอยู่ใน เลี่ยมพลาสติกนะครับ กรอบเลี่ยมพลาสติกก็จะดูออก เบลอๆนะครับ ครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะ ทำคลิปสั้นๆนะครับเวลาจะหมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ แสงไม่พอนะครับแสงไม่พอนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหูฉีดนะครับ จะมีเส้นฉีดมีเส้นขนแมวนะครับอยู่ที่หูซ้ายนะครับข้างหูซ้ายครับ พอเห็นไหมเอ่ยนะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ พอเห็นนะครับ รุ่นหูฉีดนะครับตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับลองโทรเข้ามานะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับ ไม่เช่าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเราก็ มาชมกันนะครับพูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับก็คงจะต้องทำคลิปสั้นๆอีกเช่นกันนะครับนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเส้น นะครับด้านล่างของอำเภอนะครับอำเภอเมืองนะครับนี่นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับออกวัดสระแก้วนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ครับ รูหูนะครับรูหูของเหรียญนะครับก็จะกว้างนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะปลิ้นนะครับเล็กและปลิ้นนะครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ